เด็กๆคะวันนี้วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปไหนนะคะ
ทุ่งนา
ไปทุ่งนาเราจะไปดูอะไรกันคะ
ข้าว
ดูอะไรลูก
ข้าว
ไปดูต้นข้าวพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่า พร้อมแล้ว let's go เย้
ครับเล็กทุกทุกทุกแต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 ก
คอยเป็นลูกอีสานบ้านหน้าโตจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักความ คอยเป็นคนมักเศร้ามักเว้ามักลวงคอยบ่ได้ปวงแค่คอยบ่เต็ม มื้อนี้หูสึกว่าขี้ข้านนอนเว้นหูสึกตื่นเต้นได้ออกไปหาแนวกิน ท้องฟ้ากระจ่างใสบ่มีฝนลินได้ออกหากิน ท้องถิ่นบ้านนาก้าวขาออกมา สิ่งที่ตามหา ก็พอแล้ว สู้นั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สู้นั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สู้นั่นหูแง หูแงหูบักใหญ่ นั่นควายกิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควาย
ตอนนี้เรากันอยู่กันที่ไหนคะเด็กๆ ทุ่งนา ในทุ่งนามีอะไรคะ ทำไมในทุ่งนามีหญ้าล่ะคะลูก เขาปลูกอะไรคะ
เล็กข้าว
เมล็ดข้าว สวยงามไหมคะ
สวยงาม
ตอนนี้มันมีเมล็ดข้าวหรือยังคะ
ลูกอีสานบ้านหน้าโตจริง
ทำไมถึงยังไม่มีเมล็ดข้าวคะ
คอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักความ
มันยังไม่เกิดในในลองบอกขั้นตอนวิธีการปลูกข้าวให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ
คอยเป็น คอยบ่ได้ปว
เขายังไม่ปลูกข้าวเลย
แค่คอยมาเต็ม
พี่ไอโฟนเขาปลูกข้าวยังไงคะพี่ไอโฟน
มือนี้หูสึกว่ากี่ข้านนอนเว้น
รอฝนตกแล้วมันจะ
หูสึกตื่นเต้น ได้ออกไปหาแนวกิน
เป็น เป็นข้าวโพด
โอ้รอฝนตกแล้วมันจะเป็นข้าวโพดเหรอคะ
ท้องฟ้ากระจ่างใสบ่มีฝนลิน
เขาปลูก
เดือกหากิน
เขาปลูกข้าวหรือปลูกข้าวโพดคะลูก
ท้องถิ่นบ้านนา
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นพอเสียบลงดินแล
ก้าวขาออกมา สิ่งที่ตามหา
้วแล้ว
มันจะมันจะขึ้นมา
ก็พอแล้
ฝนตกแล้วมันจะขึ้นมาเป็นต้นอะไรลูก
ว
ต้นข้าว
ต้นข้าวไม่ใช่กลายพันธุ์เป็นข้าวโพดนะคะ ปลูกเป็นกลายเป็นต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวมีสีอะไรคะตอนนี้
สีเขียว
สีเขียว ถ้าสมมุติว่าที่ต้นข้าวมีมีเมล็ดข้าวแล้วมันจะกลายเป็นสีอะไรคะ
เหลือง
สีเหลืองเหลืองทองเลยใช่ไหมคะ กลายเป็นเม็ดข้าวใช่ไหมลูก
คอยเป็นลูกอีสานบ้านหน้าโตจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักความ คอยเป็นคนมักเศร้ามักเว้ามักลวงคอยบ่ได้ปวงแค่คอยบ่เต็ม มื้อนี้หูสึกว่ากี่ข้านนอนเว้นหูสึกตื่นเต้นได้ออกไปหาแนวกิน ท้องฟ้ากระจ่างใสบ่มีฝนลินเดือกหากินท้องถิ่นบ้านนาก้าวขาออกมา สิ่งที่ตามหา ก็พอแล้ว สู้นั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สู้นั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สู้นั่นหูแง หูแง หูบักใหญ่ นั่นควายกิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายจิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายจิ๊บปมควายบักใหญ่ ควายกิ๊บปมควายกิ๊บปมควายบักใหญ่ นั่นควายกุจีควายกุจีควายกุจีอยู่ในกี่ของวัวและควายให้พวกเขาสร้างการตั้งใจพูดไปเห็นแนวกินแรง หาลอทงไปละทงไปหาละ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 ทง มาเด้อมาเด้อ มาหาแนวกินแล้วน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้จัดจัดจ้า ก้าวขาออกมาสิ่งที่ตามหา ก็พอแล้ว สู้นั่น หูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สูนั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่สูนั่นหูแง หูแง หูบักใหญ่ นั่นควายกิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายจิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายจิ๊บปมควายบักใหญ่ ควายกิ๊บปมควายกิ๊บปมควายบักใหญ่ นั่นควายกุจีควายกุจีควายกุจีอยู่ในขี้ของวัวและควายให้พวกเฮาสาการตั้งใจพูดไปเอ็นแนวกินแรงโซนั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่โซนั่นหูแงแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่โซนั่นหูแง หูแงหูบักใหญ่ นั่นควายกิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายจิ๊บปมโอ้ฮาโอ้ฮาโอ้ฮานั่นควายจิ๊บปมควายบักใหญ่ ควายกิ๊บปมควายกิ๊บปมควายบักใหญ่ นั่นควายกุจีควายกุจีควายกุจีอยู่ในขี้ของวัวและควายให้พวกเฮาสาการตั้งใจพูดไปเอ็นแนวกินแรง หาลอทงไปละทงไปหาละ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 ทง